ชิลีก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะคะได้เปิดตัวสถานีพลังงานไฮโดรเจนและได้มุ่งหวังค่ะว่าจะใช้พลังงานสะอาดจากนี้ไปด้วยและติดตามสถานการณ์อื่นๆรอบโลกวันนี้กันค่ะ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกระบุว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้ากำลังผลักให้ระบบสาธารณสุขของหลายประเทศในภูมิภาคนี้เข้าสู่ภาวะอันตรายใกล้วิกฤต ซึ่งตัวเลขผู้ติดเชื้ออาการหนักมีจำนวนเกินกว่าเตียง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาล และได้ร้องขอให้เร่งฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุด รายงานขององค์การอนามัยโลกชี้ว่าในช่วง สาม สัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมอัตราการติดเชื้อในแปซิฟิกตะวันตกเพิ่มขึ้นจากร้อยละสองเป็นร้อยละสิบของยอดผู้ติดเชื้อทั้งโลกโดยอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และมาเลเซียถือเป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงที่สุดในภูมิภาคนี้ค่ะ อิสราเอลขยายการฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้ครอบคลุมประชากรวัย สามสิบ ปีขึ้นไปจากเดิมที่เปิดให้คนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มสามหลังจากรับวัคซีนเข็มสองไปแล้วอย่างน้อย ห้า เดือน นักวิทยาศาสตร์อิสราเอลเปิดเผยว่าอัตราการติดเชื้อในกลุ่มประชากรวัย หกสิบ ปีขึ้นไปที่เริ่มได้ฉีดวัคซีนเข็มสามตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาจนตอนนี้ค่าระดับการติดเชื้อพื้นฐานลดลงไปต่ำกว่าหนึ่งแล้ว นัฟตาลี เบนเนตนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเดินทางถึงกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐและมีแผนผลักดันยุทธศาสตร์อิหร่านฉบับใหม่ซึ่งรวมถึงการขอให้โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐยุติการฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านที่ทำไว้เมื่อปี สองพันสิบห้า หลังจากโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐถอนตัวจากข้อตกลงไปก่อนหน้านี้ การเยือนสหรัฐของผู้นำอิสราเอลในครั้งนี้คาดว่าจะเปิดโอกาสให้รัฐบาลไบเดนกลับมาสานสัมพันธ์กับประเทศพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางหลังจากความสัมพันธ์ในช่วงที่ไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีคู่กับบารักโอบามาเต็มไปด้วยความตึงเครียด ชิลีเปิดตัวระบบพลังงานไฮโดรเจนพลังงานสะอาดที่สังเคราะห์ขึ้นจากการแยกโมเลกุลไฮโดรเจนออกจากน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าเริ่มติดตั้งสถานีบริการแห่งแรกและคาดว่าจะนำมาใช้ทดแทนพลังงานได้ทั้งตามครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรมในอนาคต และยังตั้งเป้าจะผลิตพลังงานไฮโดรเจนส่งออกด้วยต้นทุนต่ำกิโลกรัมละ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ ห้าสิบ บาทและคาดว่าจะส่งออกได้มากกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า เก้าแสนแปดหมื่น ล้านบาทต่อปีค่ะ
Chile tiene un gigantesco.
และทั้งหมดก็คือทันโลกกับที่นี่ThaiPBS สำหรับคืนนี้ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับคืนนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทิน สวัสดีค่ะ